ผม แล้วก็หวานปลาย ลองดู ลองไปซื้อดู
สวัสดีครับทุกคน สวัสดี ขณะนี้ตีสี่กว่า เมียซื้อให้นะครับ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อผาฮี แล้วก็เครื่องทำกาแฟยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรวะ ดูโลกยี่ห้อนี้แหละ Simplus นะอันนี้เครื่อง เครื่อง เครื่องอะไร เครื่องบดกาแฟ station ผมอาจจะรกๆหน่อยนะ เคลอะๆหน่อย นี่กำลังจะ ทำกาแฟนะครับ ดู ลองให้ดูตัว โอเคไหมนี่ผมใช้ไปสักพักแล้วมันใกล้หมดแล้ว ตัวนี้ ดีนะครับ มองเห็นไหมนะ โอเค เดี๋ยวผมใส่เนี่ยทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่เมล็ดกาแฟ ผมใส่ไป ช้อนครึ่งนะ ช้อนครึ่งในที่นี้คือช้อนตัวนี้นะ ช้อนตวง ช้อนที่ไว้ตักกาแฟ อันนี้ แล้วก็ไว้แทมไว้บดอันนี้ให้กาแฟแน่นๆ แต่ตอนแรกผมบดไปสักพักแล้วแต่มันไม่พอ นะครับ เมียซื้อให้ครับ ยี่ห้อผาฮี้ นะครับใกล้หมดแล้ว นะ แต่ผมจะใช้ ตักใส่อันนี้ มันเขียนว่ามันขนาด สอง เนี่ย ทูคัพ ทูคัพเนี่ยแหละ เออ เดี๋ยวใส่อันนี้ มือเละเลย นะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวไปกันต่อและตอนนี้ผมก็บดกาแฟ ประมาณนี้นะครับ ระดับผมตักไปใส่ไว้ในถ้วย อยู่ที่ หนึ่งช้อนครึ่งนะ ช้อนครึ่งอันนี้ก็เป็นช้อนตัวนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่แถมก่อน ใส่อันนี้ นะครับ มา เดี๋ยวผมใส่แถมก่อนนะครับ นี่ครับทุกคน อันนี้ผมก็ ใส่กาแฟไปเต็ม ตรงนี้นะ เห็นไหม ขอบแม็กนะ นะครับ ผมใช้ช้อนนี้ ตักตวงนะ มันก็อยู่ประมาณ อ่า เขาเรียกอะไรอะ สอง เกือบสองถ้วยได้ โอเค เดี๋ยวผมจับกันแป๊บนึง อืม มันเคลื่อนมันเคลื่อน นะครับ ก็เดี๋ยวกดเริ่มก่อนผมผมกดน้ำทิ้งไปแล้วนะรอบนึงนะครับ station ผมมันอาจจะ รกๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้น้ำรอบแรก นะครับทุกคนอันนี้ผมกดไปแล้วรอบหนึ่งผมจะกดอีกรอบนะครับเพราะว่า ผมใช้กาแฟเยอะ ใส่กาแฟครับ กลิ่นหอมนะ หอมหอมเลย นี่เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้ำมันหยด ได้ที่นะครับแล้วผมว่าผมจะ กดอีกรอบหนึ่ง ให้มันได้ เก้าสิบมิลลิลิตร นะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาเขาทำยังไงแต่ผมก็มั่วๆเอานะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้ฟองมันยุบก่อน สวัสดีทุกคนหลังจากที่ชงกาแฟเสร็จนะครับ กินกัน กาแฟ อืม รสชาติตัวนี้นะครับ มันจะขม แล้วก็หวานปลาย ลองดู ลองไปซื้อดู ถ้าไม่เชื่อ นะครับ เดี๋ยวกินหมดก่อนรีบไปทำงานตอนนี้ตีห้ากว่าแล้ว คุณแควน สดชื่นไป ลุยงานกันดีกว่าทุกคนไป อ้าวปิดไม่ได้อีก นี่ครับทุกคน ผาฮี ฮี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  ออกเสียงถูกนะหมดแล้วนะ หมดแล้วจริงๆ อืม เออทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมขอเทใหม่ก่อน เสียดายอ่ะ หมดแล้วจริงๆ เสียดายแล้วกาแฟ ว้าย station สกปรก นี่หมดจริงๆนะ ทั้งเททิ้งทั้งกินหมด โอเคทุกคนมันไม่ถนัด แค่นี้ หมดแล้วครับ ไปตามเอา ผาฮี้ แค่นี้ ไป